สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับวิวีอีกแล้วนะคะ วันนี้วิวีก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง The Heavenly Idol ในตอนที่ 6 ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ แต่ว่าเหมือนเดิมเลยค่ะ ก่อนจะไปรับฟังก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืม Subscribe เป็นกำลังใจให้วิวีทำสปอยต่อไปอีกออกมาเรื่อยๆนะคะเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามค่ะ เวลาที่มีตอนใหม่อัปเดตจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะคะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุน support เป็นกำลังใจให้วีวีก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ากดปุ่ม S ด้านล่างให้ติปวีวีโดยตรงได้เลยนะคะและถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังการสปอยกันเลยค่ะ The Heavenly Idol ตอนที่ 6 ก่อนที่พระเอกจะได้ขึ้นแสดง ก็มีคนมาคลุมหัวลักพาตัวไป พอเปิดออกมาดันเป็นประธานอิมซนี่ พระเอกก็ตกใจว่าเป็นสมุนพญามารไปอีกคนแล้วหรอ แต่ประธานอิมมีเรื่องด่วนกว่านั้นมาก เธอร้อนใจสุดๆ นายไปรับสปอนเซอร์มาจากผู้หญิงคนนี้หรอ เธอหมายถึงประธานมาคนที่บ้าผู้ชายค่ะ ตอนนี้กำลังเป็นข่าวฉาวว่ายักยอกเงินบริษัทและเลี้ยงดูดาราไอดอลชายหลายคน พระเอกเองก็เป็นข่าวเช่นกัน นางเอกคิดว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ พระเอกยอมรับว่าเคยเจอกันเราก็ได้นามบัตรมาแค่นั้นเอง พญามารมาถึงแล้วรวมชมละครฉากนี้อย่างใกล้ชิด ตอนนี้ข่าวก็ออกแล้วด้วย ว่าประธานมาโดนจับและเคยใกล้ชิดกับยอนอู พระเอกตกตะลึงไป ไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นทำพระเอกยังยอมรับด้วยว่าเคยติดต่อกับเธอ หลังจากนั้นตำรวจก็นำกำลังเข้าจับกุมพระเอก เขามองไปหานางเอก ประธานอิมบอกว่าฉันจะพานายออกมาเองนะ และบอกให้นักข่าวถ่ายรูปสวยๆของเธอแทนดีกว่า พระเอกถูกนำตัวมาสอบสวนกับอัยการที่พยายามจะซักไซ้เขาหาว่าเธอเสนอจะเลี้ยงดูคุณใช่ไหม และดูด่าว่าพระเอกไม่ยอมให้ความร่วมมือ ตอนนี้ข่าวพระเอกดังไปทั่วแต่ประธานอิมจะจัดการยังไงดีล่ะ ได้ตาปรึกษานางเอกที่เคยทำงานกับค่ายใหญ่มาก่อน ทาง member ก็ดูข่าวนี้อยู่เหมือนกัน ได้ออกข่าว3 ทุ่มกับเขาทั้งที แต่เป็นเรื่องแบบนี้จะได้ทาอินบทว่างามหน้าไหมล่ะ ตาคาซี่เถียงว่ายอนอูมันไม่ได้รับสปอนเซอร์สักหน่อย สมุนพญามารคุยกับใครบางคน ว่าพญามารชักช้าไปแล้ว ผมจะจัดการมหาปุโรหิตเองแล้วคุณจะได้ครอบครองพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นแน่ ไอ้สมุนมันบุกเข้ามาทำลายตำรวจที่ดูแลเรื่องกล้องวงจรปิดจัดการลบการบันทึกภาพและตัดระบบไฟทั้งตึก ตอนนั้นพระเอกนั่งอยู่ในห้องสอบปากคำคนเดียวมืดๆแล้วมันก็บุกเข้ามา ทางด้านนางเอกเพิ่งจะเห็นว่ามือถือพระเอกอยู่ที่เธอ นึกย้อนไปตอนรออัดรายการ พระเอกก็มัวแต่จิ้มตอกตักอยู่กับมือถือ ติดโซเชียลเฉย เธอต้องบ่นว่าเล่นเนี่ยจำท่าได้หรือยังบ่นจนพระเอกรำคาญ เดินหนีไปเลยและเพราะพระเอกไม่ได้ล็อกหน้าจอ นางเอกก็เลยถือวิสาสะเช็ค พระเอกส่งข้อความไปหาประธานมา ว่าท้องไส้คุณไม่ค่อยดี ทานอะไรก็ระวังด้วยนะ แค่นั้นแหละการติดต่อของเขา มีข้อความส่งมาหาพระเอกในหลายช่องทาง direct IG ต่างๆ และเขาก็ตอบกลับเกือบทุกอัน แม้กระทั่งอันที่ด่า ก็ตอบว่ากำลังพัฒนาตัวเอง อยากให้ทุกคนเห็นผมแล้วมีกำลังใจนะ ที่แท้ก็มัวแต่ตอบข้อความนี่แหละค่ะ ไม่ได้ติดมือถืออะไร ทางด้านพระเอกนั้นในตอนที่จะต่อสู้พลังศักดิ์สิทธิ์ของเขากลับหายไปเลยทำอะไรได้ไม่มากนอกจากพยายามจะหลบและเมื่อจนตัวมีดจะทิ่มอกพระเอกก็ต้องยอมเจ็บกำมีดเอาไว้มันพูดว่าถ้าฉันฆ่าแกก็จะได้พลังของแกมาพระเอกก็เลยรู้ว่ามันคือฮวาชินไม่ได้เป็นชื่อนะคะแต่หมายถึงว่าเป็นชื่อเรียกของสิ่งมีชีวิตประเภทนี้เขาบอกมันว่าเจ้าเคยเป็นมนุษย์สินะแต่ไปทำข้อตกลงกับมารร้ายเลยกลายเป็นเช่นนี้ข้าช่วยเจ้าได้นะแต่มันบอกว่ามันต้องการแก้แค้นฆ่าพวกมันให้ฉันได้ไหมล่ะแต่บริวารเทพจะฆ่าคนได้ยังไงล่ะพระเอกวิ่งหนีออกไปมันตามมาแทงได้ตรงเหนืออกจนเขาสุโตล้มลงก่อนจะได้แทงซ้ำก็มีคนเดินผ่านมาพอดีมันจึงรีบหนีไปทำให้พระเอกนอนล้มพับอยู่ตรงนั้นนายวิ่งเข้ามาหาลาเรียกรถพยาบาลมาช่วยพระเอกเริ่มมีสติแล้วในลิฟต์เขาดีใจมากที่นางเอกเชื่อในตัวเขาแต่ก็สงสัยว่าคนอื่นเลิกเข้าใจผิดหรือยังในตอนนั้นนางเอกก็ปิ๊งไอเดียบางอย่างขอให้เจ้าหน้าที่พาพระเอกออกทางประตูหน้าแทนแม้ว่าคนจะเยอะและอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อแต่ว่านั่นเป็นโอกาสที่จะเรียกคะแนนความสงสารให้พระเอกและได้สินชี้แจงที่จะทำให้พ้นมลทินตามคาดนักข่าวมาดักรออยู่ด้านนอกเพียบนางเอกขอทางบอกว่าพระเอกบาดเจ็บสาหัสพวกนักข่าวก็ต้องถามสิว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกตอบไปว่าเพราะข่าวที่เกิดขึ้นมีคนเชื่อแบบนั้นจริงๆแล้วมาทำร้ายพระเอกแต่ยอนอูไม่เคยรับสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นจริงๆนะคะแล้วก็อุ๊ยตายไว้เผลอทำหล่นกระดาษกองนึงนั่นมันประวัติการโทรและส่งข้อความของยอนอูนักข่าวก็รีบเก็บสีรออะไรแต่เจอข้อความที่ส่งหาประธานมาแค่อันเดียวก็มีแค่นี้ละค่ะนักข่าวคนนึงจอไม่สัมภาษณ์พระเอกเองเขาสลึมสลือต่อไปว่าข้าสาบานไว้แล้วว่าจะครองตัวเป็นโสดอีกด้านหนึ่งพญามารก็แอบมามองดูอยู่ข่าวที่พระเอกโดนทำร้ายออกทีวีที่หอพัก member ก็ดูข่าวนี้แคสซี่ก็เรียกให้ทุกคนมาดูว่าตอนนี้กระแสด่ายอนอูหายหมดแล้วมีแต่คนเป็นห่วงถามคนที่ชื่อยอนอูหนูนาก็มาเปิดเผยเมลที่ยอนอูคอยตอบเธอตลอดช่วงที่ผ่านมาจองซอเห็นเมลนั้นก็โล่งใจแต่ไทอินมองแบบมีอะไรชอบกลปะเนี่ยทีวันอูชินส่งข้อความหาประธานอิมว่ายอนอูเป็นยังไงบ้างผมเห็นในข่าวชีก็เลยโทรไปเหวี่ยงเลยจ้ะไม่มีเบอร์ยอนอูเหรอเห็นไปออกรายการด้วยกันก็โทรไปถามเองเลยสิคะจะมากวนฉันละสิพี่วันก็เคืองโมโหอะไรก่อนนี่เห็นผมง่ายเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมเราก็วางสายกันไปแบบนั้นอดีตคนรักเก่าอะเนาะไม่เข้าใจกันหนึ่งแต่ก็ยังเรียกโอป้านะคะไอ้สมุนพญามารคนนั้นเซ็งที่ฆ่าพระเอกไม่ได้แน่นอนว่ามันต้องโดนพญามารทำร้ายแล้วสงสัยว่าใครสั่งให้มันไปทำแบบนั้นมันบอกว่ามันลงมือเองเพราะได้ยินมาว่ามหาปุโรหิตมีพลังศักดิ์สิทธิ์แค่มีพลังนั้นก็จะทำได้ทุกอย่างไม่เกี่ยวอะไรกับนายผมเลยพญามารไว้ชีวิตมันแต่ก็ซ้อมก่อนไปและฝากบอกนายแกด้วยว่าอย่ามาเจอเรื่องฉันอีกประธานอิมโทรมาชมนางเอกว่ารับมือกับสื่อได้ยอดเยี่ยมสุดปังและถามถึงอาการของพระเอกในตอนนั้นพยาบาลก็มาตามเธอให้ไปดูอาการพระเอกหน่อยแต่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกแต่ว่าเป็นอะไรแบบเป็นอะไรมากไหมเอ่ยเนี่ยพี่เทพไม่ยอมรับการรักษาอีกเทพเจ็บงองแงสุดๆไหนว่าอายุ120ปีหมอแต่ทีก็ร้องทีสาทีพลังศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่มีนางเอกเลยเข้าไปปลอบใกล้ๆแบบ สุดจับผมเหมือนโอเดถามว่ามีอะไรที่อยากลองกินไหมโอ้โหเพียบสิคะอยากกินพิซซ่ากุ้งล็อบสเตอร์หลอกล่อด้วยของกินในจินตนาการและให้หมอฉีดยาทำแผลในตอนนั้นพระเอกเห็นว่านางเอกเหงื่อออกเต็มซอกคอเลยมองตากันหวานเชื่อมห่วงใยนางเอกก็ช่วยเอามือปิดตลอดไม่อยากให้พระเอกเห็นแผลตัวเองและที่นี่ก็ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นสถานที่ลับของฮงอูดาแดมีรูปปั้นของเทพเรดรินอยู่ที่นี่เช่นกันและนี่คือโลกมนุษย์ค่ะชีคนนี้ต้อนรับสาวกทุกท่านและบอกว่าท่านเทพของเราได้ส่งสารมาว่าจะลงมาที่โลกของเราไอ้สมุนคนนั้นนอนเจ็บสาหัสมันจะส่งมอบพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเอกให้ชีผู้นำลัทธิคนนี้นี่เองมันพยายามร้องขอการให้อภัยลาไว้ชีวิตแต่ท่านเทพมีประสงค์ไม่ให้พระเอกรับรู้เรื่องนี้ชีคนนี้ก็เลยใช้พลังฆ่ามันซะค่ะเอ๊ะถ้าเป็นเทพเรดริงจริงๆก็ชักจะแปลกๆแล้วสิคะมีเด็กหนุ่ม5คนเพิ่งเข้ามาในลัทธิแห่งนี้ดูแล้วก็น่าจะเป็นไอดอลเหมือนกันส่วนอีกด้านหนึ่งที่ปรโลกก็มีเหตุการณ์ยักษ์ผู้คุมหายตัวไปและดูเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังใช้วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของปรโลกอยู่ที่โลกมนุษย์พระเอกลากใส่น้ำเกลือมานั่งกับนางเอกด้านนอกโรงพยาบาลนางเอกดูมีอะไรในใจแต่ก็ไม่ยอมบอกพระเอกเลยเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังว่าความจริงแล้วน่ะพระเอกเกิดมาในชนชั้นต่ำต้อยใช้ชีวิตเหมือนวัยรุ่นทั่วไปนั่นแหละจนอายุ 25 วันหนึ่งพญามารก็ปรากฏตัวขึ้นลาฆ่าคนทั้งหมู่บ้านรวมไปถึงเพื่อนลาครอบครัวของพระเอกตัวเขาเองก็จะตายอยู่แล้วแต่ว่าเทพเรดวินปรากฏตัวขึ้นลาช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ตั้งแต่นั้นเขาก็เลยมุ่งมั่นเป็นนักบวชจนได้เลื่อนขั้นเป็นมหาปุโรหิตที่ช่วยชีวิตคนมากมายแต่บางครั้งก็ยังคิดถึงครอบครัวพระเอกบอกเธอว่านี่เจ้ารู้เรื่องนี้คนเดียวเลยนะห้ามเล่าให้ใครฟังล่ะนางเอกยิ้มเรามาจากคนละโลกกันนี่ยังไงก็ไม่มีอะไรให้เล่าอยู่แล้วนางเอกก็เลยเล่าเรื่องที่ลิสพยายามฆ่าตัวตายตอนนี้เธอยังไม่ฟื้นนอนโคม่าอยู่นางเอกยังรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาลนั้นอยู่เลยเธอร้องไห้ก่อนที่พระเอกจะบอกนางเอกก็เปลี่ยนเรื่องและถามว่าพระเอกเคยมีแฟนหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องนี้ไอดอลขออนุญาตไม่ตอบนะจ๊ะพญามารมาหาจองชินที่จับอัยการมัดไว้ก็ใช่แล้วล่ะค่ะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นคือแผนการของจองชินเขาโดนพญามารด่าที่ทำลายพระเอกไม่สำเร็จอีกตามเคยอัยการโวยวายแต่สุดท้ายพญามารก็ครอบงำเขาจนอัยการเห็นภาพหลอนว่าไฟไหม้พระเอกกลับมาที่หอพักแล้วน้ำตาลตกต้องกินน้ำหวานพี่เทพเขาก็ชอบหมดละค่ะประธานก็โชว์ว่าซื้อวิตามินมาให้เพื่อจะฟื้นตัวเร็วขึ้นแต่หักซอนก็ทักขึ้นว่าได้มาเป็นของขวัญไม่ใช่หรอผมเห็นมันจมกองฝุ่นอยู่ที่สำนักงานตั้งแต่ปีที่แล้วนะโอ้โหพระเอกถุยทิ้งเลยค่ะนี่ลอบทำร้ายกันหรือเปล่าเนี่ยและในตอนนี้คลิปของพระเอกก็ขึ้นเทรนด์อีกแล้วเป็นคลิปจากรายการ Sing Survival ไม่รู้ว่าตัดต่อมาในสภาพนี้ได้ยังไงตัดให้จินพระเอกกับจองชินจ้ะยิ้มหวานชื่นใส่กันเฉยแถม background เพลงยังเป็นเพลงรักจับมือต่างๆโอ้โหพระเอกจะอ้วกดูแลจักจี้คลิงกี้มาก EPD มันคิดไว้อยู่แต่ประธานอิมกับนางเอกชอบเฉยเลยและในตอนนั้นเองก็เหมือนว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ของพระเอกจะกลับมาแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถึงได้เป็นแบบนี้จองซอมาบอกพระเอกเพราะคิดว่าเขาคงจะจำไม่ได้ว่าคนที่ตอบเมลของยอนอูนูน่าอยู่ตลอดน่ะฉันเองจ้ พระเอกก็บ่นว่าไอยอนอูเด็กเวรนี่มันตอบข้อความง่ายๆแท้ๆช่วยช้าเกินเยียวยาจริงๆจองซอบอกว่าแหมก็ไม่ถึงกับชั่วหรอกแค่ไม่รู้จักโตน่ะพระเอกมองไปหานางเอกคนที่เอาเมลนั้นออกมาเปิดเผยเพื่อช่วยกู้ภาพลักษณ์ให้เขามีการประชุมกันว่าจะออกซิงเกิลใหม่ให้วง Wild Animal ประธานอิมเปิด demo ให้ฟังทุกคนแบบคิดว่าไม่โอเคเลยแต่ก็กล้ำกลืนฝืนทนโดยเฉพาะนางเอกแต่เธอเสนอขัดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าตอนที่ยังทำงานกับ MF เธอมี contact คนในวงการเยอะเลยแต่ประธานอิมบอกว่าเราก็มีนะเถียงกันอยู่หน่อยๆแต่นางเอกก็ยืนยันว่าเธออยากจะช่วยทำเพลงใหม่ให้พวกเขาและจะยังทำหน้าที่ผู้จัดการด้วยรายการ Sing Survival ก็ประกาศผลรางวัลแล้วและที่โหลก็คือพระเอกนี้เองโหเอ็นดูพี่เทพทุกคนลาจะสงสารมีแค่จองชินเท่านั้นสุดเบิกบานพระเอกขอบคุณทุกคนผมได้เรียนรู้มากเลยทุกคนก็อึ้งอยู่เหมือนกันใช่พระเอกเรียกเรตติ้งขนาดนี้แต่ยังจะให้ที่โหลแถมเอาส่วนที่ตัดออกไปมาให้ดูด้วยได้เห็นด้านดีๆของพระเอกเฉยเลยจองซอคิดว่าพีดีอาจจะรู้สึกผิดแต่นางเอกคิดว่าเขาไม่น่าจะมีความรู้สึกแบบนั้นได้เลยนะคะและเพราะควบสองงานแบบนี้นางเอกก็เลยเพลียจนพระเอกสังเกตได้ตอนนั้นแผลของพระเอกก็หายดีแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางเอกนั่งทำงานอยู่พระเอกก็เลยแวะมาคุยด้วยลาถามเธอว่าข้าได้ที่โหลนี้เจ้าโกรธไหมแต่ว่านางเอกไม่ได้โกรธหรอกเพราะกระแสยังดีอยู่พระเอกเองก็จะพยายามมากขึ้นจะได้เข้าใกล้ฮงอูแดแดถามเธอว่าเหนื่อยไหมห่วงใยต่างๆแต่นางเอกก็ไม่เหนื่อยหรอกเพราะดูหน้ายอนอูไปด้วยทำงานไปด้วยอะมีความสุขที่สุดโอเอซิสของฉันหลังพักใจพี่เทพงอนแล้วนะตรงหน้าเจ้าก็มีคนหน้าเหมือนกันเปียบอยู่เนี่ยคิดถึงเขาก็แค่มองหน้าข้าสินางเอกบอกว่าไม่เห็นจะเหมือนเลยพระเอกทำท่าจะด่ายอนอูนางเอกก็รีบกางปีกปกป้องมาว่ายอนอูของฉันทำไมพระเอกแนะนำว่าหาที่พักใจอย่างอื่นที่ไม่ใช่ยอนอูดีกว่าไหมอย่างเช่นเทพหรือไม่ก็มหาปุโรหิตอุ๊ยนี่เขาเรียกว่าการอ่อยหรือเปล่าคะเนี่ยซาคัมจามาส่งพระเอกที่กองถ่ายพอเจอหน้าแมงอูชินพระเอกก็รีบวิ่งดุดๆไปหาเมื่อไหร่รุ่นพี่จะยอมรับผมคะผมพยายามพัฒนาตัวเองอยู่นะโอ้โหเราพูดสะดังได้ยินทางกล้องถ่ายเลยด้วย feel เหมือนจะทำให้รุ่นพี่รับรักแบบนั้นไปเลยจ้ะอีพยามันก็ดูอยู่เช่นกันดูอยู่ทุกที่มันสังเกตเห็นว่านางเอกไม่มาแต่มีผู้ชายแปลกๆคนนี้มาแทนพยามารคุยกับแมงอูชินซึ่งเขาเองก็รู้จักรองประธานชินโจอุนที่พยามารมาสิงร่างอยู่ถามพยามารพูดแค่ประโยคเดียวเขาก็รู้แล้วว่านี่ไม่ใช่ชินโจอุนตัวจริงพยามารรู้ว่าแมงอูชินเป็นสาวกฮงอูดาดาและใช้มนต์ดำครอบงำเขาฝากไปบอกผู้นำเจ้าด้วยว่าอย่ามาแทรกกลางระหว่างข้ากับผู้หญิงคนนั้นและจงไปสืบทุกอย่างเกี่ยวกับพลังของเหล่าเทพมามีการประชุมคอนเซปต์เพลงใหม่นายเอกก็พอจะเข้าใจอยู่นิดนึงแหละว่าทำไมวงถึงไม่ดังสักทีคอนเซปต์ multiverse สัตว์อะไรไม่รู้ไม่ดึงดูดเลยนายก็แนะนำตรงๆว่ามันงี่เง่าเส้นเรื่องซับซ้อนแบบนั้นไม่ใช่สำหรับวงที่ไม่ดังเลยค่ะเราควรเอาสิ่งที่คนคุ้นเคยมากกว่านายก็เลยเสนอเป็นคอนเซปต์จิ้งจอกเก้าหางแทนถามซาคำจา ยังโทรมาหานางเอกให้มารับพระเอกแทนเขาอีก เพราะว่ามีงานต้องทำซึ่งงานนั้นเกี่ยวกับคัมภีร์ความเป็นความตายของโลกมนุษย์ค่ะ พอพระเอกมาถึงที่รถก็เห็นว่านางเอกนอนหลับอยู่และดูจะไม่อยากตื่น พระเอกก็เลยให้เธอนอนพักให้หายง่วงเราค่อยกลับก็ได้ เขาสงสัยว่าทำไมนางเอกถึงได้ไม่มีเวลานอน เธอตอบว่าก็ฉันควบทั้งงานผู้จัดการแล้วก็วางคอนเซปต์วงนี้ไงล่ะ อยากสร้างวงไอดอลที่ perfect นะ เธอเล่าชีวิตส่วนตัวให้ฟังว่าในตอนเด็กพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน บ้านไม่ใช่ safe zone แต่พอเห็นไอดอลเราก็มีความสุขขึ้นมาได้ เธอก็เลยกลายเป็นติ่งจนโตขึ้นมา ก็เลยมีความฝันอยากจะสร้างไอดอลที่สมบูรณ์แบบให้คนอื่นที่เป็นแบบเธอ ได้มีกำลังใจขึ้นมาบ้าง พระเอกจะลูบหัว แต่ก็โดนช็อต feel อีกแล้ว ต้องมานั่งอ่านบทสวดศาสนาพุทธให้ฟัง อ่านแป๊บเดียวนายก็หลับไปเลยจ้ะ คุณพี่เทพก็เลยได้โอกาสปัดปอยผมที่ปกหน้าเธอออก และมองใบหน้านั้น พระเอกย่องหนีออกมา เพื่อมาหาลิสที่โรงพยาบาลแล้วใช้พลังเทพรักษาเธอ มีคนจากโรงพยาบาลโทรมาหานางเอก เธอจึงต้องแวะมาที่นี่ด้วยสภาพที่เหมือนแบกอะไรไว้เต็มอก ยิ่งเห็นว่าลิสฟื้นขึ้นมาแล้วเอาแต่ร้องไห้โวยวายใส่พยาบาลแบบนั้น ใจเธอก็ยิ่งสลาย นางเอกวิ่งหนีออกไปแทบจะเดินไม่ไหวอยู่แล้ว ภาพในวันนั้นมันฉายย้อนกลับมา พระเอกมาหาเธอ แล้วบอกว่าเขาใช้พลังเทพปลุกลิสขึ้นมา แต่นางเอกกลับไม่รู้สึกดีนายไม่เห็นหรอว่าเธอไม่อยากฟื้น เธอร้องไห้ที่ได้รับการช่วยชีวิตน่ะ ไหนจะพวกที่คอยด่าเธออีก และนางเอกก็ร้องไห้อย่างหนัก ฉันอยากให้พวกมันตายไปให้หมดเลย พวกที่คอยด่าลิส เธอถึงขั้นยอมตายได้ ถ้าทุกคนจะหายไป พระเอกไม่อยากให้เธอพูดแบบนั้นเลย นางเอกร้องไห้จนแทบจะหายใจไม่ออก พระเอกก็พยายามจะปลอบให้เธอสงบลง เขาจับแก้มเธอแล้วพูดว่าจงรู้สึกเท่าที่เจ้ารับไหวก็พอ อย่าเจ็บปวดเกินกว่าที่ใจตัวเองจะรับได้สิ อย่าแบกมันไว้ ทิ้งมันไปเถอะนะ และนางเอกก็พูดขึ้นมา ว่าฉันน่าจะเกิดมาในโลกเดียวกับนาย ฉันอยากเจอนาย ก่อนที่นายจะกลายเป็นมหาปุโรหิต เธอมองเขาด้วยสายตาที่มีความรักปนอยู่ แล้วก็หมดแรงลงบนอกของพระเอก จบตอนที่ 6